ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ นำเอาสูตร บนล่าง สองตัวจับคู่สองตัวก็ สูตรนี้ก็พอจะได้อยู่ครับก็เดินดีมาตลอดนะครับก็มีหลุดอยู่บ้างธรรมดาของสูตรเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาก็ นะสูตรใครว่าแม่นแม่นก็ยังมีหลุดได้มันทุก ทุกสูตรนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สูตรนี้ก็ นะคำเตือน สูตรนี้เป็นการคำนวณเป็นแนวทางเพื่อการบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ก็มาดูสูตรนี้ก็ใช้ได้ครับก็เดินดีนะ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ ย้อนหลังดูไม่กี่งวดนะครับไปสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ท่านสมาชิกก็เอาไปทำย้อนหลังดูก็ได้นะครับ ก็มีเข้ามาก็หลายงวดนะ ผมก็เอามาแนะนำให้สมาชิกได้ดูสัก ห้าหกงวดที่ผ่านมานะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับก็สถิติที่เข้ามาก็หลายงวดนี่ก็เราก็เอาตัดมาจากแปด หกหนึ่งล่าง ล่างก็หนึ่งเจ็ด เราคำนวณออกมานะครับ ตามสูตรเดิมนะครับแต่เราก็ตัดตอนออกมาให้มันเหลือน้อยตัวน้อยชุดนะครับ ก็ น่าจะ มีโอกาสนะครับอย่างสูตรนี้ก็ เราคำนวณออกมาแปด หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ดบวกหกครับล่างครับ แล้วก็หนึ่งเพิ่มแต้มเป็นสอง แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับศูนย์ก็เป็นเก้ากับแปดเราลดลงนะครับ แล้วก็เจ็ดบวกหก เท่าสามกับสองครับ แล้วก็เจ็ดนับต่อครับแปด เก้า ศูนย์เรามาจับคู่ครับสี่ตัวมาจับสามตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ค่อยมานะครับก็ท่านสมาชิกก็เน้นๆจะพวก สามตัวนะครับ อย่างนี้ก็มีเข้ามาก็ ห้าหนึ่งเจ็ดล่างสองเก้าของเราเอาเข้าคือ เข้าสองเก้า ครับ อ่าของเราก็เข้านะครับ แล้วมาดูต่อนะครับก็ ห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าเราก็ได้อย่างนี้นะครับสี่ห้าแล้วก็สองหนึ่ง อันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองครับ เลขที่ออกมาครับเจ็ดสองห้าล่างเจ็ดศูนย์ครับ เราก็เข้าสองห้านะครับ สอง ห้า ครับ แล้วต่อมานะครับ เจ็ดสองห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เราก็ได้มาก็คือหกห้าแล้วก็สองหนึ่งครับ เลขที่ออกมาครับ เลขที่ออกมาก็คือสองหกหนึ่งล่างหกเก้า เราเข้าหกหนึ่งนะครับ ครับหกหนึ่ง ครับ ก็สังเกตดูเลขจะออกตรงบริเวณตรงนี้อยู่ประจำนะนะ สองตัวนะ แล้วต่อมาครับสองหกหนึ่งหกเก้าเราคำนวณออกมานะครับก็ สองหกหนึ่งหกเก้าเราก็ได้ ห้าสี่กับ สามสองแล้วก็ด้านนี้ก็ได้ศูนย์หนึ่งสองครับ เลขที่ออกมาครับเจ็ด ห้าศูนย์ล่างสองสามของเราเข้า ห้า ศูนย์ แล้วก็สอง สามเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วมาดูสูตรนี้นะเออมาดูต่อนะครับก็ เจ็ดห้าศูนย์สองสามเราได้เก้าแปดแล้วก็เจ็ดหก นะด้านนี้เราได้สี่ห้าหก เมื่อที่แล้วเลขที่ออกมาก็คือ นะ เลขที่ออกมาก็ สี่ เจ็ด ห้าล่างเจ็ดเก้า ครับ เจ็ดห้าล่างเจ็ดเก้าของเราเข้าเจ็ดห้านะครับ ครับ เรามาดูต่อนะครับงวดนี้ก็ <coughs> น่าจะมานะครับน่าจะเดินต่อนะครับก็ ท่านสมาชิกเอาไปพิจารณาดูนะครับ เราคำนวณเหมือนเดิมนะครับก็ ห้านี่นะเราก็เพิ่มแต้มเป็นหกนะครับหกแล้วก็สี่นะฮะหลักร้อยมาบวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์แล้วก็ลดแต้มเป็นเก้ากับแปด เก้าบวกหกคงที่ก็ เป็นห้ากับสี่ครับ แล้วก็เก้าก็ นับต่อก็เป็นศูนย์หนึ่งสองครับ นะ เราจับคู่ครับจับคู่ก็ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองแล้วก็เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองครับก็ตัวสำคัญนะครับผมจะจับ เฉพาะตัวที่สำคัญนะครับให้ท่านสมาชิกได้เอาไป วิเคราะห์ดูนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ท่านสมาชิกก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับอันนี้ก็คือแนวทาง ธรรมดานะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดาครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสอง ครับ แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ครับ ตัวเน้นๆนะครับผมลงเฉพาะตัวเน้นๆให้ แล้วก็สี่ก็คือสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็สี่สองครับ กันก็คือเลขแปดครับ แปดก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสองครับกับกัน แต่ตัวเลขที่นะ ท่านสมาชิกก็คงจะอดใจรอนะ เดี๋ยวผมจะเน้นให้สักตัวนะครับก็ ครับ ท่านสมาชิกก็เอาไปคิดดูนะครับ เลขจับคู่ได้ตรงนี้นะครับ เลขที่เน้นออกมาคือ ครับ คือสี่ สอง กับ ห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่ง ครับ สำหรับเก้านะครับน่าจะเป็นเก้าหนึ่งมากกว่านะครับก็ท่านสมาชิกนะครับก็ไปพิจารณาดูครับ นะ เดี๋ยวก็ จะ ใกล้ๆวัน หวยจะออกก็จะมาตัดสรุปให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงว่าที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างผมก็ดีใจด้วยสมาชิกได้มีโชคหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้นะ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามเอาไว้นะครับ หลักร้อยก็ เดี๋ยวก็ วันที่แล้วคลิปที่แล้วผมลงหลักร้อยผิดวันนี้ก็จะลงใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะลงใหม่นะครับหลักร้อย ก็ คลิปที่แล้วก็ลงผิดเป็นหลักร้อยก็ น่าจะพลาดไปแต่ตอนนี้น่าจะเป็นล่างนะครับ ท่านสมาชิกก็ไปพิจารณานะครับน่าจะเป็นล่างมากกว่านะครับ บนก็มีสูตรบนต่างหากนะครับสูตรบนก็น่าจะเดินดีกว่านะ อันนี้น่าจะเป็นล่างมากกว่าเพราะว่าสถิติเข้าล่างมาตั้งหลายงวดนะ แต่ผมยังไม่ทันได้เอามาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณา นะ ถ้าทำคร่าวๆดูก็เข้ามาเยอะเหมือนกันเฉพาะล่างนะครับ สถิติล่างนะครับ ตรงนี้ที่เข้ามาก็สูตรเดิมนี่นะครับอย่างนี้ก็เข้าล่างนะครับล่างครับ ตรงนี้เข้ามาก็เป็นล่างนะครับ ตรงนี้เข้ามาก็เป็นล่างกับบนกับล่างครับ อันนี้ก็เป็นล่างครับ อันนี้ก็บน มาตรงนี้ก็บนมาตรงนี้ก็ล่างครับส่วนมากเป็นล่างแล้วมางวดที่แล้วก็นะ งวดที่แล้วก็เป็นบนนะงวดนี้น่าจะเป็นล่างมากกว่านะครับ ท่านสมาชิกเอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นนะ ท่านสมาชิกก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณ ก็มีเข้าไม่หลุดธรรมดานะครับ ครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับสูตรนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับผม